สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ชวนคิดชวนคุยวันนี้นะครับผมจะ ชวนพี่น้อง คิดถึงปัญหาของประเทศไทย นะครับจากมุมมองของ นัก ปราชญ์นะครับปราชญ์ทางด้าน การเมือง นะครับตั้งแต่สมัยยุคศตวรรษที่สิบแปดนะครับ สองร้อย ปีนะครับ ก่อนการที่ก่อนที่ประเทศไทยจะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะครับจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยนะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องนะครับ ผลงานของชองชาร์ล โรโซนะครับ ชื่อ A Discourse on Inequality นะครับ เป็นเรื่องของสังคมที่ไม่เท่าเทียมกัน นะครับ มันมีบทเรียนซึ่งอยากจะให้พี่น้องนะครับได้ ได้สรุปจากหนังสือเล่มนี้สั้นๆนะครับไม่มีอะไรมาก แรงดลใจที่ผมดึงหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็เพราะว่านะครับมันได้เกิดเรื่องที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่คณะศึกษาศาสตร์ซึ่งเป็นที่ที่ผมจบมานะครับ เป็นเรื่องค่อนข้างจะ น่าสะอิดสะเอียนและก็น่าเศร้านะครับ ในฐานะที่นะเป็นศิษย์เก่าอยู่ที่นั่นเนี่ยผมก็จำได้ว่า เรื่องการรับน้องเนี่ยนะครับในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยทั่วไปเนี่ยมันก็มีกันมาตลอด เมื่อ นะครับสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ครับเมื่อเกือบสามสิบปีที่แล้วยี่สิบห้าปีที่แล้วนะครับ ยี่สิบเจ็ดปีที่แล้วนะครับ เอาเป็นว่าจริงๆก็คือสามสิบปีตั้งแต่ผมอยู่ปีหนึ่งเนี่ยสามสิบปีมาแล้วเนี่ย นะครับ ผมเป็นคนหนึ่งซึ่งต่อต้านการรับน้อง ไปรับน้องจังหวัดไปอะไรมาหมดครับก็ได้เพื่อนได้ฝูงก็ก็มีนะครับแต่ว่า เวลามาถึงรับน้องคณะนั้นโดยเฉพาะวากในห้องเชียร์นะเป็นสิ่งที่ผมต่อต้านที่สุดไร้สาระไร้เหตุผลที่สุดมนุษย์เราเป็นสัตว์ที่มีเหตุมีผล มนุษย์เรามีชีวิตจิตใจและที่สำคัญนะครับมนุษย์เรามีสิทธิมนุษยชนในการที่จะไปนะอยู่ในวงสังคมในการที่จะมีอิสระทางความคิดในการที่จะนะมีอิสระทางร่างกายนะครับ โดยที่ไม่มีใครมาบังคับให้เราทำนู่นทำนั่นทำนี่ได้นี่เป็นสิทธิมนุษยชนสังคมที่เจริญแล้วเขาถือกันอย่างนั้น นะครับผมก็ไปร่วมได้สองสามครั้งแต่ทนไม่ได้ ผมไปเล่นรักบี้นะครับรักบี้เฟรชชี่ ตัวผมไม่ตัวใหญ่แต่อาศัยพอเตะได้นะครับ ก็เลยนะไปเล่นรักบี้นะครับ แล้วก็ที่สุดก็นะ <laughs> ก็ไปทางนั้นนะครับแล้วก็ เหตุผลหลักที่ไปเล่นรักบี้ก็เพื่อที่จะไม่ต้องเข้าห้องซ้อมเชียร์ ตลกที่สุดครับไอ้พวกไร้เหตุผลคือผมเป็นคนไม่ชอบอะไรที่ไม่มีเหตุผล แล้วก็ไม่ชอบการเหยียบย่ำก้าวล่วงสิทธิของของคนโดยไม่มีเหตุผลโดยเฉพาะอย่างยิ่งทำคือเราเห็นน่ะนะครับไอเด็กสิบแปด สิบเก้าเนี่ยขึ้นไปเป็นรุ่นพี่อย่างมากมันก็ยี่สิบ นะครับ โอ้ทำท่าเป็นผู้ใหญ่เหลือเกินน้องต้องฟังอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแล้วบางคนก็นะครับชีวิตเขาก็ไม่เคยมีเหตุมีผลมั่นใจอะไรมากมายหรอกพอได้มีอำนาจหน่อยก็สำแดงออกมา ความตรงนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยนะครับมันก็เป็นแค่ช่วงหนึ่งของชีวิตนะครับถ้าผ่านตรงนั้นไปแล้วก็นะครับบางทีการผ่านอะไรที่เลวร้ายมาด้วยกันเนี่ยมันก็เกิดความรู้สึกที่ดีได้อะไรได้ แต่จริงๆแล้วถ้าเรามองให้ลึกๆนะครับ วัฒนธรรมโซตัส วัฒนธรรมการสร้างความผูกพันแบบพี่แบบน้อง นะครับเป็นเรื่องที่สังคมไทยเราเนี่ยทำกันมาอย่างนั้นเพราะว่าเราเองเนี่ยใช้ระบบใช้เส้นใช้สายเป็นระบบอุปถัมภ์ ค่าของคนอยู่ที่คนของใครนะครับถ้าคุณรู้จักคนนั้นคนนี้เดี๋ยวก็หวังว่าจะได้ผลประโยชน์ แต่ไม่ได้มองหรอกนะว่าความสามารถคุณอยู่แค่ไหนนะครับต้องรู้จักต้องผูกมิตรกันเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเป็นพี่น้องร่วมสถาบันเผื่อไปจบงานจะได้ไม่หัวเดียวกระเทียมรีบ นะครับ ลักษณะความหวังดีตรงนี้บางทีมีครูบาครูบาอาจารย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็นะแม้กระทั่งเรื่องของการให้หลักสูตรเนี่ยบังคับให้เด็กต้องทำกิจกรรมนะครับ เป็นเจตนาดี แต่ก็เป็นเจตนาที่ดีที่สะท้อนภาพของสังคม ว่ากรอบของสังคมนั้นนะครับคุณคิดอย่างไร นะครับ ตรงนี้เรื่องการรับน้องเนี่ยมันก็สะท้อน เอ่อสังคมไทยที่ว่า ต้องเป็นพี่เป็นน้องกันนะ ต้องผูกพันกันไว้นะจะได้ช่วยเหลือกันสังคมที่กฎเกณฑ์มันไม่ชัดเจนสังคมที่ยังไม่พัฒนาในเรื่องของ อ่าความคิดเหตุผลและหลักการในการที่จะตัดสินคนในการที่จะให้เครดิตให้ merit กับคนเนี่ย มันก็จำเป็นจะต้องอาศัยตรงนี้ ประเทศที่รัฐสวัสดิการไม่สามารถประกันความอยู่รอดของคนได้ คนก็จะต้องนะครับแสวงหา นะครับ สิ่งที่ จะช่วยเหลือให้ตัวเองอยู่รอดได้นะครับในสังคมที่ตัวเอง อยู่นะครับ มันก็เลย สะท้อนภาพตรงนั้นแหละ สังคมก็ต้องเป็นอย่างนี้ก็คือเอาพรรคเอาพวก เสร็จแล้วในการเป็นพรรคเป็นพวกนั้นนะครับ มันก็มีศักดิ์ศรีมีความเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับซึ่งจริงๆมันก็สะท้อนมาจากความที่นะครับเมื่อก่อนเขาต้องการให้เกิดความความรักชาติถ้ารักชาติแล้วจะได้ปกป้องสถาบันกษัตริย์ได้รักชาติแล้วจะได้นะครับ ชาติปลอดภัยนั่นคือเบื้องต้นแต่นานเข้านานเข้าไอ้ความรักชาติเนี่ย นะ nationalism เนี่ยมันกลายเป็นเครื่องมือรับใช้ชนชั้นปกครองให้ทุกคนนั้นไม่ตั้งคำถามต่อสิ่งผิดชั่ว นะถ้าเกิดมีใครจะตั้งคำถามก็โยนให้มันเป็นศัตรูของชาติซะ คนที่ทรยศชาติซะเนรคุณต่อชาติซะแล้วคนชนชั้นปกครองซึ่งมันเลวร้ายมันเป็นเผด็จการมันหลอกลวงมันกดขี่มันดูดเลือดขูดเลือดและมันได้ผลประโยชน์สูงสุดมันก็จะครอบครองประชาชนต่อไป ก็สามารถจะแบ่งแยกแล้วก็ปกครองได้ต่อไปโดยการใช้ความเป็นลัทธิชาตินิยมนะครับแล้วก็สร้างศัตรูแห่งชาติร่วมกัน โดยเฉพาะยิ่งในสังคมที่ให้คนไม่มีเหตุผลสังคมที่มีความบ้าคลั่งตัดสินกันเฉพาะว่ามึงสีไหนมึงกลุ่มกูหรือไม่มึงเป็นพี่น้องเดียวกับกูหรือไม่มึงร่วมสถาบันกูหรือไม่เรื่องความสามารถเรื่องเหตุผลเรื่องหลักการเป็นเรื่องรอง ผมจะไม่ไปโทษครูบาอาจารย์ที่มหาที่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นะครับเป็นที่ที่ผมจบมาและผมภูมิใจเรียนพี่น้องนะครับสถาบันมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง ผมจบจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ทำงานกับรัฐบาลอเมริกันทันทีนะครับ เสร็จแล้วก็ได้ทุนไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียโดยที่นะครับ นี่แหละเป็นตัวตนจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะศึกษาศาสตร์ด้วยหลายคนดูถูกศึกษาศาสตร์ว่าไปแล้วเนี่ยนะครับ นะ คงไปสู้ใครที่ไหนไม่ได้อะไรไม่ได้เลยนะผมจบ ตรีศึกษาศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วบางทีคนอื่นเขาดูถูกนะ เอกภาษาอังกฤษด้วยกันเนี่ย นะครับคณะมนุษย์เขาก็มองว่าเหนือกว่าคะแนนสอบเข้าสูงกว่าอะไรเงี้ยนะครับ ผมจบปุ๊บผมได้ทุนไปเรียนสอบทำงานอยู่ห้าปีกับรัฐบาลอเมริกัน เสร็จแล้ว ก็ได้ทุนไปเรียนต่อที่ออสเตรเลียห้าปีเอ่อสองปีครึ่งนะครับ จริงๆอยากจะต่อปริญญาเอกเลยนะครับ ทางมหาลัยเขารับเข้าแล้วนะครับเป็น Honors Program ที่จะต่อไปที่เอกแต่ปรากฏว่าทุนมันหมดรัฐบาลเขาให้แค่สองปีผมนี่ยืดเพราะว่าทำวิจัยก็ได้สองปีครึ่ง กลับไปเมืองไทยก็ไปทำงานที่มหาลัยเชียงใหม่คราวนี้ไปทำงานที่คณะ มนุษยศาสตร์นะครับเอกภาษาอังกฤษ นะครับ ก็ หลายคนก็คงไม่อยากจะเชื่อเพราะว่าจริงๆศิษย์เก่าศึกษาศาสตร์นะครับเขามองว่าต่ำต้อยกว่าที่จะไปสอนภาคภาษาอังกฤษนี่นะครับมันก็เป็นไม่ใช่ลูกหม้อว่างั้นเถอะนะครับแต่ว่าจริงๆก็คือความเป็นลูกช้างมันก็นะครับไม่มีปัญหาแล้วจริงๆก็คือความสามารถด้วยนะครับมันก็ต้องไปพิสูจน์กัน เนี่ยไอ้ศิษย์เก่ามชเนี่ยนะครับ ก็ได้ทุนฟูลไบรท์มาเรียนที่อเมริกา นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีทุน ไปเรียนที่อังกฤษอยู่ปีหนึ่งนะครับแต่ว่าไปแล้วก็เห็นว่าจะไม่เกิดประโยชน์กับบ้านเมืองมากมายนักโดยเฉพาะในด้านเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ย ก็กลับนะครับจะบอกว่าศึกษาศาสตร์นะครับ ใครจะว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะฮะผมเองก็ไม่อยากจะเหยียบย่ำสถาบันเดิม แล้วก็ขณะเดียวกันก็ไม่อยากจะเชิดชูอะไรมากมาย สิ่งที่เราผ่านนั้นนะจริงๆเนี่ยนะความสำเร็จมันอยู่ที่ตัวบุคคล นะครับถ้าคุณใฝ่หาใฝ่รู้เนี่ยบอกให้ก็ได้สมัยผมเป็นนักศึกษาเนี่ยผมไม่เข้าห้องเชียร์นะแต่ผมเป็นประธานชมรมอาสาพัฒนานะครับ แล้วผมเป็น รองประธานสภานักศึกษา แล้วก็เป็น เขาเรียกอะไรฮะรองเอ่อรองประธานสภานะครับ นะแล้วก็เล่นฟุตบอลให้มหาวิทยาลัย แล้วก็ว่างๆก็ทำกิจกรรมอะไรอย่างอื่นนะครับบำเพ็ญประโยชน์ โดยที่ไม่มีใครไม่ต้องมีอาจารย์มาบอกผมไม่ต้องมีรุ่นพี่มาชี้นิ้วให้ผมผมทำของผมเอง บางทีมนุษย์เราเนี่ยมันไม่เหมือนกันผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าสังคมปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสังคมที่เด็กเริ่มจะ เละเทะ เพราะว่าสภาพสังคมที่ถูกมอมเมาจากชนชั้นปกครองจากคนที่รับใช้ชนชั้นปกครองซึ่งรู้ไม่เท่าทันก็สร้างนิยายน้ำเน่านะครับสร้างวัฒนธรรมการฟุ้งเฟ้อ ผิวเผินชอบความบันเทิง สร้างวัฒนธรรมการเชิดชูคนร่ำคนรวยคนแต่งตัวหรูหรือทำอะไรที่มันไม่สร้างสรรค์นะครับ มันก็เลยเป็นปัญหาทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยออกมาแล้ว เข้าไปอยู่ในมหาลัยแทนที่จะทำตัวให้เป็นสาระแสวงหาเรียนรู้เหมือนสมัยสมัยวิทยาวิทยากรเชียงกูลยังเป็นนักปราชญ์ที่คิดในเชิงท้าทายสังคม ปรากฏว่าก็ไปแล้วก็นะครับไปทำตัวอาจจะทำตัวลักษณะที่ทำให้คุณภาพมันลดลงแล้วมหาลัยเองเนี่ยพูดถึงว่าถ้าไม่มา มาดูแลกันซะเลยในเรื่องเหล่านี้มันก็ถือว่าเอาลูกหลานเข้าไปแล้วเนี่ยไม่ทำให้เกิดผลในทางที่ดีนะครับก็ต้องเป็นความรับผิดชอบเหมือนกันจริงๆแล้วเราก็ควรจะชื่นชม นะครับคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่ได้ออกนโยบายว่าจะดูแลลูกหลานของท่านนะเต็มที่ด้วยการให้เขานั้นเข้าไปเรียนรู้ร่วมกันเป็นพี่เป็นน้องเอาละแบบไทยๆก็คือไปเรียนรู้เป็นพี่เป็นน้องกันมีรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับรู้จักเคารพ รุ่นพี่นะซึ่งแบบไทยๆไงครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการตรงต่อเวลานะครับการเข้าร่วมกิจกรรมการปรับตัวเข้าหาคนอื่นซึ่งสังคมมันก็ต้องมีก็ถามว่าถ้าเป็นบทสรุปว่าไอ้ตรงเนี้ยเป็นเจตนารมณ์ในการที่จะดูแลบุตรหลานของนะท่านทั้งหลายที่มาจากทั่วประเทศบางคนมาจากภาคใต้บางคนมาจากภาคกลางนะครับที่มชเนี่ยมันไม่ใช่แค่เด็กทางเหนืออย่างเดียว ก็มาจากต่างจังหวัดกันเยอะเพราะฉะนั้นก็หวังคงมีเจตนารมณ์ที่จะดูแล จริงๆนะครับพี่น้องมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดนะครับที่ผมอยากจะไปเรียนนั้นเพราะผมชอบในระบบเขาเรียกว่า collegiate system นะครับ ก็คือเป็นระบบที่คนที่เข้าเรียนได้สอบเข้าเรียนได้ปุ๊บเนี่ย จำเป็นจะต้องไปสังกัด college ซึ่งก็คือจริงๆก็คือหอหอพัก ซึ่งหอพักนั้นเข้าไปแล้วปุ๊บก็เป็นสมาชิกของเขา แล้วในนั้นจะมีคนต่างนะสาขาต่าง สาขาวิชา เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะมีติวเตอร์ให้ ก็จะไปมีรุ่นก็จะมีอาจารย์ดูแลอยู่แล้วก็มีรุ่นพี่เก่าที่เขาดูแลนะครับในเรื่องของความเป็นอยู่นะครับเรื่องวิชาการต่างๆแล้วเขาจะแข่งกันนะว่าแต่ละ college เนี่ยใครนะครับมีนักศึกษาได้เกรดดีที่สุดนะครับ ก็จะแย่งกันแล้วมันก็มีลักษณะมีการแบ่งแยกเหมือนกันแหละนะครับเพราะว่าจริงๆสังคมออกซฟอร์ดก็เป็นสังคมศักดินา แต่ว่าในลักษณะอย่างนั้นเนี่ยมันทำให้เกิดมันก็เป็นเส้นสายแน่นอนครับกลุ่มก้อนคุณจบจาก college นั้น college นี้นะครับแล้วก็ College นั้นดังกว่ามีคนสำคัญมีคนดังจบนะท่านได้อยู่ห้องเดียวกับอดีตประธานาธิบดีอดีตนายกรัฐมนตรีก็ว่ากันไปนะครับก็เป็นการปรุงแต่งทางสังคมแต่ถามว่าไอ้ตรงนั้นมันมีส่วนเสียไหม ไม่หรอกครับ ออกซฟอร์ดนี่เขาเนี่ยคุณจะดื่มเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับไปนั่งกินข้าวกับอาจารย์คุณก็นั่งดื่มไวน์ได้ ผมศึกษาอยู่ระยะระยะหนึ่งก็เลยตัดสินใจจะไปเรียนต่อนั่นแหละนะครับเขารับแล้วแล้วก็เขาเลือกเข้าไปเรียบร้อยนะครับที่ Green College ซึ่ง ทางด้าน educational studies นะครับก็มีอาจารย์ที่เก่งๆอยู่ตรงนั้นก็ก็คือเหตุผลที่เขาแนะนำให้ไปตรงนั้นก็สมัครไปแล้วก็ได้นะครับเตรียมจะไปอยู่แล้วล่ะแต่ว่าบังเอิญไม่ได้ไป อาจจะเป็นเพราะว่าเรามันเป็นประเภทไอ้ขวางโลกเป็นประเภทไอ้ติดดินประเภท นะครับพวกชาวไพร่มากกว่ามั้งนะไพร่นี่ผมไม่ได้มองว่าพวกเราเป็นไพร่นะครับแต่ว่ากำลังจะบอกว่ามีการแบ่งแยกกันอย่างนั้น ก็ไม่ได้ไป นะครับ <coughs> ก็ไปอัฟกานิสถานแทนอย่างที่พี่น้องได้รับรู้ คือ ในลักษณะทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย ผมจะสะท้อนให้เห็นว่า เรื่องของการสร้างวัฒนธรรมสร้างความเชื่อ สร้างวาทกรรมสร้างวิถีปฏิบัติร่วมกันเนี่ยเอารวมๆเอาว่าเป็น discourse ก็ได้ นะครับ มันเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นในสังคมแล้วก็กลไกอำนาจในสังคมหรือจะเรียกว่า establishment หรือว่า status quo เนี่ยไอ้พวกอำนาจเดิมอะโครงสร้างอำนาจเดิมเนี่ย มันก็จะทำให้นะ ความเป็นไปของสังคมนั้นเป็นไปเพื่อรับใช้กลุ่มคนที่ได้ประโยชน์ ตรงตามที่ ชองชาร์ค รอสโซเนี่ยเขาได้เขียนเอาไว้เด๊ะเลยนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับ เขียนโดยนักเขียนซึ่งเขาเกิดขึ้นในศตวรรษที่สิบแปดนะครับต้นๆนะครับ ก็ในช่วง หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดสามสองนั่นเป็นช่วงที่ชองชาร์ค รอสโซกำลังนะต่อสู้ดิ้นรนออกจากบ้านเขาเกิดหนึ่งเจ็ด หนึ่ง โทษทีนะประมาณหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองนะครับที่สวิตเซอร์แลนด์ แต่นายนาย ไอ้จองแล้วกันนะครับ <laughs> ชองชาร์คโรโซเรียกโรโซแล้วกันให้เกียรติท่านนะครับโรโซเนี่ยเป็นเด็กที่ยากจนนะครับ ต่อสู้ดิ้นรนนะครับอาชีพไม่ได้เป็นลูกคนร่ำคนรวยแต่ว่า เป็นนักผจญภัยเกิดที่เจนีวาแต่ว่าไปนู่นถึงอิตาลีเดินสายไปทั่วครับไปหลายที่เข้าไปอังกฤษด้วยอะไรด้วยแล้วก็ไปแต่ละที่ก็นะครับทั้งงานเขียนศิลปะแล้วก็งานเขียนวิชาการเนี่ยสมัยนู้นเนี่ยความรุ่งเรืองทางสติปัญญามันเกิดขึ้นนะครับ นะครับเพราะว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยนะครับหนึ่งเจ็ดแปดเก้านั้นการปฏิวัติก็เกิดขึ้นในประเทศ แถบยุโรปนะครับโดยเฉพาะยิ่งในฝรั่งเศส ชองชาร์คโรโซนะครับ เขาได้ไปรู้ไปสัมผัสชีวิตของผู้คนมากมาย แล้วในที่สุดเขาก็สรุปว่า เหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้ สังคมมนุษย์เราเนี่ย ยิ่งพัฒนาไปเรื่อยๆยิ่งมีความศิวิไลซ์ยิ่งมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเป็นทุนนิยมอะไรมากขึ้น พัฒนาการนั้นมันจะนำไปสู่ นำไปสู่